หน้าอีฟนะคะในวัยอายุ สามสิบหก ปี ต้องบอกก่อนว่าอีฟคลอดลูกได้สามคนแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ลูกคนเล็กอายุได้เจ็ดเดือน ก็อยู่ในช่วงคุณแม่ลูกอ่อนนอนน้อย ตอนท้องเนี่ยอีฟมีปัญหากระเต็มหน้าเลยทุกคน คือเมลานินทำงานได้ดีมาก อีฟก็เป็นคนที่มีปัญหาผิวหน้าเหมือนกัน อันนี้ก็คือ no filter นะคะ หน้าสดเลย เพราะว่าใต้ตาเนี่ยยังดำอยู่เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าจะใช้ฟิลเตอร์ก็ทำให้มันสวยๆไปเลยดีกว่า อันนี้ก็คือยังมีความแบบช้ำของความคล้ำของการไม่ได้นอนนะคะ พักผ่อนน้อยอยู่นะคะ ถึงแม้ช่วงนั้นอีฟมีปัญหาเรื่องกระใช่ไหมก็ยังต้องบำรุงอยู่ตลอด อีฟก็จะใช้สองตัวนี้ค่ะ ในการฟื้นฟูกระของอีฟนะคะ ให้มันจางลง ตัวแรกอีฟจะลงเป็นตัวเซรั่มรกม้าตัวนี้นะคะ ตัวนี้เขาจะมี growth factor สูงมาก ตัวนี้เป็น horse placenta นะคะ เป็น placenta โอ้ยจะหมด เป็น placenta จากม้านะคะทำไมถึงใช้ placenta จากม้า เพราะว่าม้าเนี่ยเขาตั้งท้องนานนะคะทำให้เวลาเขาช่วงเขาตั้งท้องเนี่ยทำให้เขาได้ growth factor ที่สูงมากนะคะ แล้วเจ้าตัว growth factor เนี่ยมันดียังไง ตัว growth factor เนี่ยมันช่วยในการซ่อมแซมเซลล์ผิวนะคะ กระตุ้นในการสร้างเซลล์ผิวใหม่นะคะทำให้ทำให้ผิวเนี่ยมีความเด้งเด็กแล้วก็เนียนละเอียดขึ้นนะคะ พวกเซลล์ผิวต่างๆที่มันสึกหรอ อย่างเช่นพวกจุดด่างดำหรือแม้แต่กระต่างๆ หรือแม้แต่รอยสิวตัวนี้ พวก growth factor เนี่ยก็จะทำให้รอยเหล่านั้นเนี่ยจางลงนะคะ ตัวนี้ก็จะซึมลึกเพราะว่าเป็นเนื้อเซรั่มลงไปช่วยในการฟื้นฟูจุดด่างดำด้านในนะคะ ตัวต่อมาที่อิฟใช้เป็นประจำนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นมอยเจอไรเซอร์เหมือนกันนี่ใช้จริงๆจะหมดแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกลุ่มมอยเจอไรเซอร์เหมือนกัน แต่เป็นมอยเจอไรเซอร์ที่ผสานไปด้วย whitening ทั้งแปดชนิดนะคะ จะมีตัวสาหร่ายสีแดงนะคะ อีฟใส่เข้าไปเพื่อให้ผิวมันเกิดการไหลเวียนเลือดที่ดีขึ้น ผิวมันจะดูแบบเปล่งปลั่งอมชมพูนะคะ จะเป็นกลุ่ม whitening เข้มข้นนะคะ ที่ไปกำจัดพวกฝ้ากระจุดด่างดำชั้นบนนะคะ เพราะว่าจุดด่างดำมันมีหลายชั้นเนาะ ตัวนี้ก็ดูแลผิวชั้นล่างนะคะ ตัวนี้ดูแลผิวชั้นบน ตัวนี้เป็นเซรั่ม ตัวนี้เป็นเนื้อครีม พอใช้คู่กันเนี่ยตื่นขึ้นมาทุกคนค่ะ ผิวเนียนเด้งละเอียดมากนะคะ ตอนนี้ก็ยังใช้ต่อเนื่องนะคะ กระอีฟเริ่มลดลงละ เหลือแค่นี้คือพอใจมากๆนะคะ ก็ยังต้องใช้ต่อไปนะคะ เพื่อที่ให้ผิวมันเกิดการกระตุ้นในการฟื้นฟูนะคะ แล้วก็บำรุงให้ผิวดูเด้งเด็กอย่างสม่ำเสมอนะคะ คุณแม่ลูกอ่อนก็อยากสวยนะ